เงินหยัง
เก็บได้อยู่
อยู่ไส
อยู่แล้ว อยู่เลย
ว้า
เงินเนาะ
สวัสดีครับ สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเด้อ คือมื้อวานนี้เฮาได้ลงคลิปไปกับอ้ายเจียเนาะ ก็มีหลายคนขนาดเป็นห่วง อันนี้ก็ขอบใจทุกคนเด้อ มีหลายคนเนาะทุกคน บางคนเขาก็ว่า โอ้ ระวังเด้อ อ้ายเจียมาอยู่นั่นนี่ บางเทื่อเจ้าบ่อยู่กับลูกเมียเจ้านั่นนี่ คือข้อยให้ลาวมาเฝ้าเฮือนนี่กับบ่าวโตเนาะ ส่วนหลายแม่นมาเฝ้าตอนข้อยบ่อยู่กับครอบครัว ตอนข้อยบ่อยู่กับครอบครัวนะ ข้อยไปนะ มีแต่เฮือนเปล่าซื่อๆ แม่นมีอ้ายเจียกับบ่าวโตมาเฝ้า ในกรณีที่ลาวมานอนอยู่นี่ก็แม่นข้อยต้องนอนอยู่นี่นำ แล้วก็มานอนเฝ้า แล้วก็เมี้ยนเฮือนเมี้ยนซาน บางเทื่อลาวก็กลับเมือเฮือน ก็แล้วแต่เนาะ ก็แล้วแต่ข้อยบอกลาว คือมื้อนี้เฮาก็สิมาปีใหม่ ฮอดปีใหม่เนาะทุกคนเนาะ สิเอาเงินให้ลาวไปซื้อเครื่อง แต่ว่ามื้อนี้เฮาสิบ่ให้ธรรมดาเนาะ เฮาสิลองใจลาว ลองใจแบบใด เฮาสิลองเอาเงินไปปะ เอาเงินไปปะอยู่หน้าบ้าน เอาเงินไปปะอยู่หน้าบ้าน คือตอนนี้ข้อยนัดลาวเข้ามาเฮือน เอาเงินไปปะอยู่หน้าบ้าน แล้วก็ลาวขี่เข้ามา คันลาวเห็น คันลาวเก็บ คันลาวยัดใส่ถุงคืนนี่ แสดงว่า เออ แม่นแหละ ลาวบ่จริงใจแหละ เก็บเงินอยู่ในเฮือนเด้ สมมุติว่าลาวเก็บได้ แล้วลาวมาส่งข้อย เงินจำนวนนั้น ข้อยก็สิให้ลาวเลย เป็นของขวัญปีใหม่ไปซื้อเครื่อง อันนี้ต้องมาถ้าลุ้นพร้อมกันเนาะ ว่าลาวสิมาส่งคืนบ่ ต้องถามบ่าวโต ไอ้โต้งว่าลาวสิส่งคืนบ่ ว่าลาวสิส่งคืนบ่
ว้า กลัวลาวกลับเมือนะเว้ย <laughs> กลัวลาวต้องงูไปแล้ว สมมุติลาวย่างมาขี่มาเนาะ
คันลาวเห็นเงินนะ
ลาวก็สิ เออ บ่ทันมาดอก <laughs> อ้าย น้ำมันรถมันเบิดอยู่
คือข้อยนี่สิเอาเงินไปปะเนาะทุกคนเนาะ นี่แหละ จำนวนก็บ่หลายดอก 2 ล้านกว่า สิเอาไปถิ่มไว้อยู่ทางหน้าเฮือนนะ ถิ่มไว้ แล้วข้อยสิเช็คเบิ่งในกล้องวงจรปิด ข้อยสินั่งถ่าอยู่นี้ คันลาวเอาเข้ามาส่งข้อยนี่ แม่นข้อยสิเอาเงินให้ลาว คันลาวบ่ส่งนี่แสดงว่าลาวบ่จริงใจแหละ ข้อยก็บ่เล่นนำแหละ ต้องถ้าลุ้นพร้อมกันเนาะว่ามันสิเป็นจั่งใด ลองใจวัดใจกันไปเลยซะ เอาเงินส่ำนี้นะ คันลาวแบบบ่ส่งข้อยก็ให้ลาวเลยซะ แต่ว่าก็วัดใจกัน ก็ฮู้ใจกันว่า เออ ลาวเป็นคนแบบใดแบบใด คันลาวมาส่งคืนก็ถือว่า เออ ลาวร้อยแหละ เอ้า ต้องถ้าลุ้นพร้อมกันเนาะ ข้อยสิเอาเงินไปปะอยู่ทางหน้าเด้อทุกคน เดี๋ยวเฮาสิเอาเงินมาปะไว้อยู่นี่นะทุกคนเนาะ นี่ มุมกล้องข้อยเห็นเบิด สะไปนี่เลยซะ เอ้า ต้องมาลุ้นพร้อมกันเนาะว่าลาวสิส่งบ่หรือบ่ส่ง ไป มาลุ้นพร้อมกัน คันเราบ่มาส่งนี่ก็ถือว่านั่นแหละ
กูจะไปหาเราก่อนเลย
ฮะ
ถ้าเราส่งกูจะไปหาเรา
เดี๋ยวเราจะมาเช็คเบิ่งกล้องนำกันเนาะบัดนี้ มาแล้วบ่ นัดเพิ่นมาเฮือนนะ
เออ
มากินข้าวกินน้ำนี่
มาแล้วบ่
ต้องถามเบิ่งในกล้องนะทุกคน บัดแล้วเขามาเขาก็เช็ดที่เฉยๆบ่ถามแล้วนะ
อ่ะ น่าสิว่าจะได้เนาะ
ว่าเราสิส่งบ่หรือบ่ส่งวะ
กูเลยว่าเออเราก็มีจิตใจศรัทธาได้ไอเจียที่ดีนำกันมา10 กว่าปีเนาะทุกคน
คันบ่ส่งนี่เราต้องสมมุติว่าคันเราบ่ส่งนี่เราได้เงินนี่เราสิ งูมาคืนเลยเราสิตัวว่าเออข้อยไปซื้อน่ะก็เด้อ
เออ
แล้วสิเอาเงินไปไว้นี่
เออ
มาแล้ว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  นี่ เดี๋ยวเราสิเอามุมกล้องให้เบิ่งเนาะเดี๋ยวสิตัดมุมกล้องให้ทุกคนเบิ่งบันทึกเบิ่ง
เดี๋ยวเราสิจอดอยู่หั่นบ่ได้
โอ้ยเงินโคตรบักใหญ่หนึ่งเบิ่งติเป็นโจโดอยู่มันต้องเห็นแหละ
เออ
มันสินอนเฉยเว้ย คันเราส่งนี่มันจะเอาเงินให้เรา เดี๋ยวเขาสิถ่ายมุมอันให้เบิ่งนะทุกคน เดี๋ยวสิถ่ายมุมกล้องวงจรปิดให้เบิ่งเข้ามาแล้ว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  มาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว เราเห็นเงินอยู่นะฮะ
เธอ
นี่
โอ้จอดอยู่หั่นได้บ่
เก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้ว
เออเก็บละ
มาแล้วมาแล้ว
เงินจะบ่นี่
เอ้า เงินไผ
เงินหยัง
นี่แล้วเก็บได้อยู่
แม่นบ่
อยู่ใส่
อยู่ไหนอยู่เลย
ว้า
เงินเอา
ว้า
ว่า
ใส่
นั่นแหล้ว
เงินไผ
บ่แม่นเงินข่อยเด้จะเก็บอยู่ใส่
นี่อยู่หน้าบ้านนี่
โอ้
จอดรถก็เห็นหมดนะขี่รถมา
จะประมาณแท้
อยู่น่ะบ่
เอออยู่นี่
โอ้เงินกูได้กดมา
โอ้เงินบักโตบ่จัก
เงินข่อยบ่จักโอ้ย ตาย
เออ แสดงว่าเราก็เป็นคนดีเนาะทุกคนเนาะเราก็ยังส่งเขาอยู่ เดี๋ยวสิมอบรางวัลให้เลย คือเมื่อคืนนี่ข่อยไลฟ์สดเนาะทุกคนเนาะไลฟ์สดแล้วก็มีเอื้อยดาวอน
โอ้ย
เอื้อยดาวอนให้ คนละ50ให้บ่โตกับบ่เจียคือข่อยก็เลยแบบบ่อยากให้เพิ่นแบบอันนั้นนะธรรมดานะ
แม่นเนาะ
ก็เลยแบบลองใจเพิ่นโอ้แสดงว่าเราก็เป็นคนดีอยู่เด้นี่
แม่นๆเป็นคนดีเนาะทุกคนเนาะ
มอบให้เราเลย
ไหนเราเลยซะ
มึงเอาไปเลยเป็นเงิน
บอกกันที่
พอได้เงินซื้อเครื่องเนาะ
เอาสัก40,000ก็พอพอได้ใช้น้ำมันรถมันคือเก่า
โอ้แสดงว่าเราก็เป็นคนดีอยู่
เจียเราซื้อเครื่องเนาะทุกคนเนาะเนี่ยโอ้ยคนดีเลย ดินน้ำกันก็10 กว่าปีบ่มีผาดดอกอ๋อนี่
คือบางคนหลายคนก็คอมเมนต์นั่นนี่
อืม
เงินไผล่ะ
เอา ฮะ
เงินผู้ใดล่ะ
เงินข่อยนี่แหล้วเขาไปปะอะไรซื่อ
เงินบักใหญ่นั่นแหละ
เออ
ๆลงใจเจ้าซื่อๆแต่ว่าข่อยก็สิให้เจ้าหั่นแหละ
เอ้ย ตั้งใจให้เจ้าดินปีใหม่
เออ
เอื้อยนะฮะเอื้อยเนาะมาแต่อยู่อเมริกาไปเราอันนี้แก้มให้
อ๋อ
นี่แหละ
เมื่อคืนนี่เด้จะไล่
โอ้จะ
คืน
นำกันเด้
ขึ้นบ่
แต่ว่าบางคนนี่คันบ่บอกเจ้าก็บ่ฮู้ดอกว่าเขาเอาเงินให้นะ
อ่า
แต่ว่าอันนี้ข่อยก็บอกเจ้าแล้วก็มาให้เจ้านะ ดินปีใหม่ตั้งใจได้เด้
โอ้ย
อืม
บ่อยากบ่ได้นอนบ่ทิศบ่จัก
โอ้แล้วก็สิโฮมไปซื้อเครื่องปีใหม่แหล้วได้ก็สิพามันไปซื้อเครื่องไงนะนี่
สิซื้อหยังแหน่ล่ะนี่
ซื้อเครื่องที่ยังเครื่องนุ่งคือตามเอื้อยเราสั่งนั่นแหละ
เงินอยู่จังบ่นี่ อ๋อ
เราอยากให้เจ้าไปซื้อเครื่องเลยก็ต้องถ่ายคลิปให้เราเบิ่งนะ
แม่นซื้อส่งใส่เนาะ เดี๋ยวบ่าวตูพาไปซื้อ กับบ่าวบิ๊กกันทุกคนเนาะเงินจำนวนนี้
หมอบให้เลยติ
ซื้อส่งแน่ เอ้า ตัวนี้แม่นให้เจ้า
เออ
ซื้อเครื่อง
ไป
โอ้
ขอบใจขอบใจขอบใจ
ย มันจะสบายออกไปนอกเลย
เออบ่ว่าบ่เอาไว้ดอก
จะไปตืมสล็อตกันบ่ได้บ่ได้บ่ได้
บ่
ไปซื้อเครื่องเลย
ซื้อเครื่องคือซื้อเครื่อง
เอามีเงินได้ตืมสล็อตก็เพื่อหาเงินซื่อๆ
ตัวนั้นมันแนวทางเฮ็ดเวียกคือกันได้ตัว้นั้นก็ได้
โอ คันเฮ็ดเวียกนี่ก็จากว่าเป็นเดือนพุ่นใดทุกคน
เออ
โอ้ย
หมายคือว่าอีนี่นะ
เดือนยังบ่ได้
เพื่อสิได้เงินนะ
เดือนนี้ยังบ่ได้ดอกนี่
เลย บ่ได้
แต่ก่อสร้างก็ยังยากเด้สิไปได้เดี๋ยวนี้
ก็สร้างสมปูนประมาณ
เขาเห็น
สมปูนก็ฮอดบ่ฮอด150,000
150,000
ในของในคลิปเด้เขาก็แบบ
อ่า
อีตนสงสารเนาะเขาก็เอาเงินให้ อันนี้ก็ขอบใจเด้อทางเอื้อยน้องเนาะที่ support นั่นนี่มาโดยตลอด เอ้ามีแต่บ่ได้เงินแหละ เดี๋ยวใครอยากเบิ่งคลิปไปซื้อเครื่องมาไปเบิ่งคลิปบ่โต้นะทุกคนเนาะ
จะนอนไป
ให้เราบอกทุกคนเราก็โอเคอยู่เดี๋ยวคือบางคนนี่เขาคันบ่อยากส่งนี่ส่วนเห็นเก็บเงินอยู่นะเนาะเก็บได้แล้วก็สัตว์เมื่อเลยเฮ็ดจังได๋ซะ
อ๋อสิว่าอีแล้วจ้ะ
ขี่มาเก็บได้สัตว์มาเลยอันนี้เราก็ยังส่งอยู่ก็ถือว่า ก็โอเคอยู่ ว่าแต่บ่ขี้ลักมักสุกนะข่อยก็สามารถอยู่นำได้นั่นนี่ คนอื่นนี่เขาเก็บได้หอยเขาก็แย็บไว้แหล้ว
บ่ได้สนใจเด้
บ่เห็นซ้ำเขาบ่คือจำเขาของเฮาเขาหัวเฮาอะไรสดละสดนี่มันดีแจกมันแต่ว่า แหมโอ้มันยังมีอยู่กูออกไปนอกก่อนคราวนึงสิล่ะ
นั่นแหละสมมุติเรามานี่เราเก็บได้แล้วก็ยัดไปเลยเฮ็ดจั่งใดแต่ว่าก็บ่เป็นหยังดอกเพราะว่าเขามีกล้องวงจรปิดเขาก็เบิ่งตลอดอยู่เนาะแต่ว่าเราก็เห็นแล้วแล้วยังแล่นมาถามว่าเงินไผนี่
เออนี่เด้
คือบางคนนี่เก็บได้ห้วยเงินหลายปานนั้นยัดใส่ถุงก่อนแล้วเว้ย
ว่าย
ยัดใส่ถุงแล้วก็เอ้ากลับไปเอาเครื่องอันนี้ก่อนเด้อเหยียบเมื่อแล้วเรียบร้อย เฮ็ดจั่งใด อันนี้เราก็ยังมาส่งคืนก็เลยแบบเอ้า เอาให้เราเผื่อไปหลิ้นจักหน่อยก็ฮอดบุญปีใหม่สงกรานต์แล้วนะทุกคนเนาะ อันนี้ก็คือคลิปลองใจเฮา คลิปนี้ก็สิจบแล้วทุกคนแบบง่ายๆ5-6 นาที10 นาทีจบ อันนี้ก็ขอบใจทั้งเอื้อยดาวอนเนาะที่
ขอบใจเอื้อดาวอนแล้วก็ขอบใจเอื้อโบ๊ทเนาะ
เรามันนี่แกมมาให้เมื่อคืนนี้ให้บ่เจียกับบ่โตว่าซั่น
เอื้ อโบ๊ทแน่
เอื้อยบูดแน่
เอื้อโบ๊ทแน่เอื้อดาวอนแน่เนาะขอบใจเด้อเอื้อยเนาะ
มัน
เพราะว่า พวกบ่โตกับบ่เจียก็ถือว่าบ่มีเงิน <laughs> จนบ่บิ๊กมาไลฟ์อันนี้ให้เนาะทุกคน
จนไหลใส่หัวขอของเงินซื้อเครื่องปีใหม่
คือเห็นเนาะ เบิดอีหลีไดเอาเงินที่โต 40,000 กีบ เพราะว่าเงินเดือนบ่โต <laughs> เกลี้ยงแสะเบิด
มันตัดไปเนาะค่าโทรศัพท์
โทรศัพท์
เดี๋ยวก็จบโทรศัพท์เดี๋ยวเดือนหน้าก็โอเคแล้วบ่โตก็
แม่นเดือนหน้าเนาะทุกคน
มีเงินเดือนแหละบ่โตก็เดือนหน้าก็สิมีเงินเดือนกินเลย
มีเงินเดือนกิน เดี๋ยวเงินเดือนจุดนั้นมาก็สิไปใช้
ก็สิ สบายแหละ
โทรศัพท์นำ
ไอ้กระเป๋าไว้ซื้อของมาถ่ายคลิปนำ เอา เดี๋ยวตั้งใจเนาะเฮ็ดหยังมันก็ได้เงินได้คำเบิดว่าแต่เฮาดุมันในการเฮ็ดนะ บ่แม่นว่าโดนๆทิศหนึ่งถ่ายคลิปเทื่อหนึ่งทิศหนึ่งถ่ายคลิปเทื่อหนึ่งมันก็บ่ได้เลยเว้ยมันต้องสม่ำเสมอ เอาคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะทุกคนเนาะถ้ามักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์เด้อกด Subscribe หรือว่าอยากสนับสนุนเฮาก็กดสามารถกด Super Thanks ได้เด้ออันนี้ก็ขอบใจทุกคนเด้อที่เบิ่งคลิปนี้จนจบเนาะขอบใจบ่าวเจียเนาะที่ ซื่อสัตย์สุจริต คันเพิ่นไปเลยเนี่ยข้อยก็พออยากว่าสิเซาหลิ้นนำเลยใครแน่ว่าเราแล่นเข้ามานะ
สิว่าเฮ้ยโตเอารถมา <laughs> นำ
บ๊ายบายทุกคนเจอกันคลิปหน้าเด้อ